มาค่ะ เอฟ ซี มากินเนื้อย่างกันวันนี้ทำสวนลามาทั้งอาทิตย์เหนื่อยวันนี้ลูกน้องมัน หยุดไง ก็เลยมีเพื่อนกินมันบอกอยากกินลิ้น ลิ้นหมูย่าง ก็เลยไปซื้อมาจัดมา กินกันค่ะ มาค่ะมาค่ะ เอฟ ซี เห็ดเข็มทองก็มี อันนี้เลยจัดให้มันเนี่ยลิ้นหมู สไลด์แล้วเราซื้อที่นี่เขาจะจัดการให้เราเสร็จเลยนะคะ กระเจี๊ยบสักนิดเนี่ย เราไม่ได้กินทุกวันนะนานๆที แดดกระดุม ตอนเที่ยงๆฝนตกค่ะวันนี้ ตามด้วยน้ำจิ้มเนื้อย่างญี่ปุ่นนะคะนี่
ไฟไหม้หมดแล้วนั่นน่ะเขียวไม่เห็น
ฮะ
ไฟไหม้หมดแล้วดำหมดแล้ว
คลูคุคลีดิ คลูคุคลี
เฮ้ยใช่
เดี๋ยวพริกป่นมามันอยากกินนะนะแปลพริกมาได้ไส้หน่อยเอามาเพื่อสักเม็ดนะ พริกพริกแห้ง อยากกินเผ็ดๆก็ โอ้ยมันมาย่างเอาเองวะเนี่ย คารุคุคี ลองกินกัน อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรวะ บ้านเราเขาเรียกเห็ดอะไร เห็ดลินจือด้วยนะอันนี้เห็ดอะไร
เห็ดหอม
เห็ดหอมอืม เห็ดหอมค่ะ กระเจี๊ยบย่าง วันนี้กินตระกูลเห็ด ไม่หมดละ
ไม่แต่เห็ดมันก็พลิกหมดเลยเนี่ยไหม้หมดแล้วสีเขียว
เจี๊ยบไป
ดูก่อน หายไปไหนเนี่ย
โอ้มึงมาช่วยกันพลิก <laughs> มัวแต่โพสเฟซค่ะ มาช่วยกันพลิก อืมเห็ดหอมอร่อยมากค่ะ นึกอยากกิน ถ้าอยู่คนเดียวเจ๊ไม่กินนะคะ ไม่มีเวลา ว่ายหล่น เนื้อย่างญี่ปุ่นมันอร่อยนะมันนุ่ม เขาหมักอะไรไม่รู้นุ่มๆ แมวมาดูก็ให้มันกินไปก่อน คนนั่งกินเรื่อยๆแมวมัน อ้าว มาค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกันค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเจ๊ต้องกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้หมด <laughs> กำลังไหม้ ลูกน้องมันก็หมดเลยอัดลงเฟซลงอะไรของมันก็ไม่รู้ไม่มาช่วยกันค่ะ <laughs> กินก่อนเปื้อนเลอะ